สวัสดีค่ะแม่วันนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีประสบการณ์เจอกับตัวเองนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ดราม่านะ ถ้าคนชอบก็โอเคนะคะ ถ้าคนไม่ชอบผ่านนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เอ่อแม่วันจำได้ตอนนั้นแม่วันอายุประมาณสิบหกย่างสิบเจ็ดอยู่ต่างจังหวัดแม่วันเป็นคนสกลนครอยู่อำเภอวริชภูมิ ตอนนั้นอ่ะ ไม่เจริญนะ ไม่มีไฟฟ้า อ่าไม่มีไฟฟ้านะคะเอ่อถนนยังเป็นถนนลูกรังเนาะเอ่อสัญจรไปมาก็จะใช้เดิน อ่า ปั่นจักรยานเป็นหลัก จำได้ ปีนั้น เอ่อหน้านั้นนะฤดูทำนาหน้าทำนา แล้วนะปีนั้นพี่ชายกับพี่สะใภ้ก็จะไปทำนาเอ่อคนละอ่าบ้านพี่สะใภ้เองแล้วพี่ชายกับพี่สะใภ้ก็จะไปนอนที่นู่น มันก็จะห่างกันจากบ้านป้าวันไปบ้านพี่สะใภ้นี่ห่างกันอยู่ประมาณสามหมู่บ้าน หมู่บ้านนึงก็จะห่างกันประมาณสามกิโลสองกิโล จากบ้านที่ป้าแม่วันอยู่กับบ้านพี่สะใภ้อยู่นะคะ มันก็จะห่างกันอยู่ประมาณห้ากิโลหรือหกกิโลประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้น วันนั้นจำได้ว่า ไปทำนา วันนั้นทำนาแปลงนั้นรู้สึกมันแปลงใหญ่ แปลงใหญ่แต่เวลาบ้านนอกเวลาเขาทำอ่ะเขาจะไถเขาจะคลาดนาถ้าคลาดไถแล้วเราต้องทำให้จบ ถ้าทำไม่จบอ่ะดินมันจะคืนตัวมันจะกระชับมันจะพอพรุ่งนี้เช้ามาเรากลับมาดำ มันจะปักดำไม่ได้มันแข็งก็ต้องเริ่มไถนาไถอะไรใหม่อย่างเงี้ย ก็เลยวันนั้นก็จำใจพี่ชายแล้วบอกเออเอาให้มันจบจบไปแล้วกันพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไปลงแปลงใหม่อ่าก็ ก็พากันดำนาเนาะแต่จำได้ว่าเสร็จ เอ่อตะวันมันโพเพแล้วโพเพละ มืดละอ่าก็ขึ้นมาอาบน้ำกินข้าวกินข้าวเสร็จมันก็มืดละมืดแต่ว่าวันนั้นจำได้ว่า พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงอ่า เต็มดวงแล้วก็เลยบอกพี่ชายบอกว่าเออเราจะกลับบ้านแล้วนะเออเราจะกลับไปไปนอนที่บ้าน แล้วพี่ชายบอกว่าเอออย่ากลับเลยมันมืดมันค่ำละ นอนนี่ละกัน เออนอนด้วยกันที่เถียงนาเถียงนาระบุไม่ล่ะพี่เพราะว่าเถียงนาเนี่ยมันเราไม่ได้อยู่ถาวรเนาะมันก็จะสร้างแบบ อ่าในระดับหนึ่งไม่ใหญ่อะ คือหน้าทำนาหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาก็จะมานอนที่นาเพราะว่า ประหยัดอ่าเวลาคือไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเถียงนาเนี่ยมันก็เล็กๆอ่ะจำกัดน่ะ จำกัดก็จะไม่ไม่จะไม่อ่ามันจะไม่มีประตูประตูนะคะมันจะ มีสามหลังข้างอ่าก็เอาไม้อ่าเอาไม้ขัดแตะไม้ไผ่อะมาตีตีแล้วก็หลังคานี่ก็จะมุงจากเนาะจะมุงจาก ที่นี่ไอตัวมุงจากเนี่ยมันจะจิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยเป็นของคู่กันนะกับจิ้งจกกับตุ๊กแกกับใบจากเนี่ยจะเหมือนกัน แล้วโดยส่วนตัวแม่วันจะเป็นคนที่กลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแกขึ้นสมองเลย อะไรก็ถามว่า กลัวไหมไม่น่ากลัวเท่ากับจิ้งจกตุ๊กแกเป็นคนที่กลัวจิ้งจกโดยโดยนิสัยส่วนตัวเรานั้นเรากลัวแบบกลัวขึ้นสมองอะเราก็เลยบอกพี่ชายบอกว่าเราไม่นอน เราจะกลับไปนอนที่บ้านพี่ชายบอกว่าอย่าไปเลยมันมืดมันค่ำแล้วนอนนอนด้วยกันเขาก็พยายามจะโน้มน้าวให้เราอยู่กับเขาอะ แต่เขาไม่บอกนะว่าเป็นอะไรเขาก็ไม่พูดเขาก็บอกนอนนี่แล้วกันเราบอกไม่เอาเราจะกลับพี่ชายก็เห็นว่าเราเราจะกลับให้ได้เขาก็เออไม่งั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดินมาส่ง จากเถียงนาขึ้นมาบนสะพานเนาะ มันก็ มันก็ ไกลพอสมควรเดินขึ้นมาส่งพอเดินมาส่งแล้วก็ก็ปั่นจักรยานทีนี้พี่ชายเขาก็ เขาก็พูดขึ้นมาอีกเขาก็บอกว่า ไม่เปลี่ยนใจแน่นะ ไม่นอนด้วยกันนะเราบอกไม่เอาพี่กลับบ้านดีกว่า เขาก็เลยบอกเออโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าขับไปแล้วถ้าเจออะไรหรืออะไรอ่ะไม่ต้องทักไม่ต้องท้วงนะขับไปเลยนะเขาก็พูดอย่างเงี้ย เราก็เออแล้วก็ปั่น ปั่นมาพอปั่นมาได้สักพักมันก็นึกถึงคำพี่ชายเอ๊ะทำไมพี่ก็พูดจาอย่างนี้เนาะพูดจาแล้วแปลกๆกำกวมไงไม่รู้เออแล้วก็ไหนๆก็ไหนมันมานะ มันมาถึงขนาดนี้ละอะไรมันจะเจอหรือไม่เจออะไรก็ช่างมันละไปว่ากันไปเอา ดาบหน้าแล้วกันอ่ะก็เลยปั่นมา ปั่นมา พอก่อนที่จะถึงนะคะก่อนที่ถึงสะพานน่ะ ฝั่งขวามือนะต่างจังหวัดเนี่ยเวลาป่าช้าเนี่ยเขาจะทำติดถนนใหญ่เลยนะติดถนนใหญ่เวลาเอาศพเข้าหรืออะไรเงี้ยเข็นศพเข็นอะไรเงี้ยมันก็ง่าย แล้วเผาการเผาศพบ้านนอกเนาะเขาจะไม่มีแต่ก่อนไม่มีเมนนะไม่มีเมนไม่มีอะไรนะเขาจะเผาแบบ อ่าบ้านๆอ่ะเขาจะเอาอ่าเวลา คนตายเขาจะเผาเขาจะไปหาฟืนสมัยก่อนก็อย่างว่าเนาะมันอุดมสมบูรณ์เนาะต้นไม้ต้นไม้มันเยอะเขาก็จะไปหาฟืนกันเนาะ หาฟืนแล้วก็จะมาสุ่มสุ่มกองกองกองเป็นอ่าเป็นตั้งตั้งตั้ง แล้วก็เอาลงมาตั้งแล้วก็เผาเลยเผาแบบกลางแจ้งอ่ะอ่าเผาแบบโบราณเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงประเทศอินเดียที่เขาเผาศพตามข้างๆแม่น้ำคงคาประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น อ่า แล้วเราก็มองไปโอ้โห อ่าถามว่าอ่า ศพ มันไหม้ไปหมดแล้วล่ะแต่ทีนี้มันเหลือแค่ฟืนนะเนาะฟืนอ่ะมันมันยังมันยังเผาไม่หมดอ่ะทีนี้มันมันกลางคืนมันดึกๆลมมันก็มาแรง ลมแรงแล้วมันกระพือเนาะมันกระพือไฟมันก็ลุกโชนขึ้นมาก็แบบแดงแดงมันเผาไม้มันก็แดง แดงแล้วทีนี้มันโดนลมอ่ะ ฟืนมันก็ดังเปี้ยปะเปี้ยปะเปี้ยปะมันก็ดังนะดังแล้วลม ลมมันแรงอ่ะไฟมันก็ขึ้น ขึ้นมาแดงๆอ่ะมันก็ถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวนะคะ แต่ถามว่า เราเห็นตั้งแต่เด็กๆเราก็เหมือนเราชินอ่ะเราก็เออก็ไม่เป็นไรอ่าก็ขับขับอ่าก็ปั่นจักรยานมา ปั่นมาก่อนจะถึงสะพานนะใกล้ๆจะถึงสะพานแล้วเราก็ เห็นนะเห็นว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่บนสะพานคอสะพานอะสะพานไม้เนาะสองฝั่งเนี่ยเขาก็จะทำเป็นอ่าสูงขึ้นมาระดับเอวแบบกันไม่ให้รถจักรยานหรือรถอะไรคนตกลงไปในในในคลองในแม่น้ำอ่ะเขาก็จะกั้นไว้ แต่เรา ปั่นมาใกล้จะถึงแล้วเราก็เห็นเออเห็นเป็น ผู้หญิงนะคะนั่งอยู่บนคอสะพานนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่าแต่ไม่เห็นหน้านะเห็นนั่งอยู่แล้วก็ปั่นมาเออในใจเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปเจอเจอก็ดีแล้วมีเพื่อนกลับแล้วเดี๋ยวจะชวนเขาอ่านั่งซ้อนท้ายจักรยานกลับไปด้วยกันใจเราคิดอย่างนั้นนะ อ่าพอปั่นปั่นมาใกล้จะถึงละ แล้วอยู่ดีๆลมอ่ะ มันมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะมันพัดวูบมาอ่ามันเป็นหินลูกรังเนาะมันก็ฝุ่นอ่ะฝุ่นแดงๆอ่ะมันก็วูบเข้ามา พอวูบปุ๊บเราหลับตาพอหลับตาพอลืมตาขึ้นมาที่อ้าว มองไป อ้าวเขาหายไปไหนอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนหาเขาไม่เจอ หาไม่เจอจะบอกว่าลงลงไปข้างล่างมันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าหน้าทำนาหน้าทำนาหน้าน้ำมันน้ำมันเยอะมันก็ลงไปไม่ได้ แล้วถ้าถามว่าถ้าเขาเดิน เดินมันก็ต้องมองเห็นดิมันก็ต้องมองเห็นคนดิ หรือยังไง เออใจเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาอ่ะ อ่าไม่เจอก็ไม่เจอเราก็ไม่เจอเสร็จแล้วเราก็ปั่นมา พอจะถึงคอสะพาน หมา หมามันหอนอ่ะ มันเพราะว่ามันใกล้ๆมันใกล้ๆบ้านเนาะว่าต่างจังหวัดเขาก็จะปลูกกันมันตามตามถนนเนาะแต่ว่ามันก็ห่างไหมบ้านมันก็จะห่างๆกันเขาก็เลี้ยงหมาไว้เนาะตามบ้านนอกก็จะเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านเฝ้าวัวเฝ้าควายเขาเนาะเขาก็จะเลี้ยงหมาไว้บ้านนึงสามตัวสี่ตัวอะไรประมาณนั้นอ่ะ หมามันหอนอ่ะ เชื่อไหมมันหอนแบบ แล้วว่าเราฟังใน ในโทรทัศน์หรือหนังผีแล้วว่ามันหอนว่ามัน กังวานกลัวแล้วนะของจริงนี่กลัวกลัวมากมันหอนแบบวังเวงอ่ะมันเข้าไปในขั้วหัวใจเลยนะเย็นเยือกไปในหัวหัวใจเลย ตัวหนึ่งเห่าแล้วมันก็จะทอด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 มันก็จะรับช่วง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 เข้าไป พอเราปั่นมาตรงที่เราเจอผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เออจักรยานเราอ่ะ เรามีความรู้สึกว่ามีคนกระโดดขึ้น มานั่งตรง ท้ายจักรยานเรา ความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ารถเราหนักแล้วมันรถมันตะบัด ตะบัดตะบัด แล้วมันจะล้มจะเสียการทรงตัวแล้วรถน่ะมาล้อข้างหน้ามันก็จะลอยๆหน่อยๆเนาะมันก็ตะบัด เราก็คิดในใจแล้วเอาเจอแล้วกูเจอเข้าแล้วกูเจอดีแน่แท้ ใจคิดนะกูเจอดีแล้วอ่ะ เราก็ กลัวไหมกลัวมากเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีๆขนมันลุก ขนมันลุกมันชันนะ ลุกแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะ ลุกขึ้นมาแบบ ยังไงดีอะ หนาวเข้าไปในขั้วหัวใจเลย หมามันก็หอน หอนบอกโหยหวนน่ะ ใจแล้วคิดอย่างเงี้ยอ้าวกูเจอละก็เลย คิดในใจ คิดในใจบอก ยังไงกูเจอแน่อ่าลืมบอกไปนิดนึงว่าเราอ่ะเกิดปีขาน เกิดปีขานเอ่อเกิดวันพุธตอนกลางคืนเขาบอกว่าพวกนี้เกิดวันพุธกลางคืนมันจะมีเซนส์มันจะเจอของพวกนี้ เจอของพวกนี้นะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเออ มันหอนแล้วเราก็จักรยานเราหนักหนักแล้วเราเรายังไงกูเจอแน่กูเจอแน่ก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆ เราไม่รู้นะว่าเป็นอะไรจะบอกว่าเป็นผีหรืออะไรเราไม่รู้ แต่ว่ามาแล้วที่ว่าคิดว่าจะไปด้วยกันมาด้วยกันนะอย่าทำอย่างนี้นะเรากลัว เรากลัวจริงๆนะอย่าทำอย่างนี้เลยไปกับเราดีๆแล้วก็มาให้เราเห็นแบบแบบอย่าน่ากลัวนะมาแบบหน้าตาดีๆนะ ไปด้วยกันมาด้วยกันต่างคนต่างอยู่นะไปด้วยกันอ่ะเราพูดอย่างนี้นะมันก็เบาลงนะคะ เบาลงแต่ถามว่าหนักไหมก็ ความรู้สึกอะนะเอาความรู้สึกอะ มันก็เหมือนมีคนซ้อนท้ายแหละอ่าเราก็เราก็ปั่นไป อ่าถามว่ากลัวไหมกลัวนะคะเออในใจอะ เคยได้ยินที่เขาบอกว่าเจอผีหรือเจอหมากัดหรืออะไรให้ใส่เกียร์หมาหรือใส่เกียร์ม้าอะไรเราไม่รู้แล้วเกียร์นั่นแหละเราใส่เลย ปั่นแบบไม่คิดชีวิตเลยนะปั่นแบบขาขวิดเลยนะ ปั่นปั่นไป ทีนี้พอมันจะพ้นสะพานละมันจะเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะ เสียงโดดดังตุ๊บนะตุ๊บดังๆเลยนะตุ๊บดังปุ๊บหมามันก็หอนหอนอีกทีนี้มันหอนขึ้นมาอีกอีกระลอกหนึ่งอะ แล้วจักรยานแล้วก็เสียการทรงตัว จากของหนักๆทีนี้จักรยานเราเบาเบาหวิวเลยนะเบาหวิวแล้วทีนี้ล้อมันก็สะบัด การก็เสียการทรงตัวแล้วก็พยายามเราคิดในใจถ้ารถถ้ารถจักรยานมันล้มเนี่ย ยังไงเราก็ต้องต้องล้มลงไปเราก็ต้องมองถูกไหมไอ้ความรู้สึกว่าเรากลัวเราก็พยายามจะไม่ให้มันล้มเราก็ประคองประคอง อ่าประคองตัวหมามันก็หอนเป็นช่วงๆแล้วพอดีช่วงนั้นเราก็ขับแบบไม่คิดชีวิตเลยหลับหูหลับตาปั่นปั่นพอพ้นมาพ้นมาเออพ้นมาอีกหมู่บ้านหนึ่งก่อนที่จะจะเข้าหมู่บ้านเราละก่อนจะเข้าบ้านเราแล้วนะเข้าหมู่บ้านเราอะ เราก็ปั่นมาข้างทางอะข้างทางมันดึกแล้วเนาะมันก็เป็นท้องนามันก็มีต้นข้าวเขียวๆอะลมมันก็ ลมมันก็มีลมพัดน่ะอ้าววูบวาบวูบวาบอ้าวได้ยินเสียงเปี้ยปะเปี้ยปะอ้าวหันไปมองโอ้แจ็คพอตเนาะอ้าวฝั่งซ้าย ในหมู่บ้านเข้าหมู่บ้านแล้วก็เป็นป่าช้ามันก็ติดถนนนั่นแหละมันก็ลมมันก็พัดขึ้นมาแล้วก็เสียงไฟมันก็โหมขึ้นนะโดนไฟโดนลมมันก็ ไฟมันไหม้ฟืนเนาะมันก็เปี้ยปะเปี้ยปะหันไปมองโอ้วันนี้เจอแจ็คพอตสามรอบสามรอบเลยนะวันนี้โอ้โชคดีจริงๆ แล้วก็หันไปดูอ่ะ เผาผีวันนี้มีคนตายเผาเผาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะ ใจนะ กลัวกลัวสุดขั้วหัวใจเลยนะหมาพอใกล้หมู่บ้านมันก็หอนอีกอะหอนเป็นช่วงๆๆๆเลยนะ หอนแบบ ยังไงดีอะกลัวก็กลัว ปั่นหลับหูหลับตาปั่นปั่นปั่นมาพอมาถึงบ้านนะบันไดบ้านนอกเนาะมันจะมีเอ่อเป็นไม้ตอกไม้ทำง่ายๆอ่าไม้สองไม้ลำยาวๆแล้วก็เอาไม้ตัดสั้นๆทำขั้นบันไดแล้วก็ตอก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  ใจเราตอนนั้นเรากลัวมากเราไม่ได้นับหรอกนะขั้นบันไดมีมีกี่อัน รู้สึกว่าก้าวยาวๆสามก้าวอ่ะ ขึ้นไปถึงบ้านเลยนะ ขึ้นไปถึงบ้านเปิดประตูได้นะมุดเข้าไปอยู่ในมุ้งอ่ะห่มผ้าใช่ป่ะ ข้างในอ่ะข้างในเนี่ยมันเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งเลยนะแต่เหงื่อนี่แตกผลักผลักผลักเลยนะ อันนี้เหรอเรานึกอยู่ในใจอ๋อนี่ที่เขาว่า อ่าเจอผีแล้วจับไข้หัวโกรนมันเป็นอย่างนี้เอง มันมันหนาว ข้างในหนาวแต่เหงื่อแตกผลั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 ก โอ้ท่องนะโมสวดนะโมนะ ท่องนะโมไม่รู้อันไหนขึ้นหน้าอันไหนขึ้นหลังเราไม่รู้อ่ะ สวดไปเรื่อยเลยสวดแบบแล้วก็เผลอหลับไป เผลอหลับไปก็ ก็ตื่นมาอีกทีก็สายละสายแล้วตอนนั้นไม่รู้นาฬิกาหรอกเพราะว่าบ้านนอกมันไม่มีนาฬิกาเนาะไม่มีนาฬิกา ก็ได้ยินพี่ชายขึ้นมาบนบ้านตะโกนเรียก ตะโกนเรียกแล้วพี่ชายบอกว่า อ่าเป็นยังไง เมื่อคืนนี้เจอเหรอเออเราบอกเออเจอเราเจอดี เราก็เลยถามบอกเออเจอ พี่ชายบอกเจอเหรอเออเจอแล้วเราบอกว่ามันเป็นยังไงพี่เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงทำไมไม่บอกก็บอกแล้วบอกว่าพยายามจะล้างแล้วก็ ก็น้องก็ไม่ยอมเนาะจะกลับท่าเดียวทีนี้พี่ก็เลยไม่กล้าพูดเออไม่กล้าบอกก็กลัวถ้าพูดไปแล้วน้องก็กลัวก็ไม่บอก แล้วก็ถามพี่มันเป็นยังไงเขาบอกเออได้ยินเขาบอกว่า เออผู้หญิงอ่ะมันโดนแฟนทิ้งหรือหรืออะไรประมาณสักอย่างแล้วอกหักหรือไงเนี่ยแล้วก็เลยมาผูกคอตายตรงใต้สะพานนั่นแหละแล้วคือคนมันก็เห็นเนาะ คนมันก็จะเห็นประจำอ่ะ เห็นกันเยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่กล้าบอกเออแล้วพี่ชายก็เลยเห็นเห็นเห็นเราไข้อย่างนั้นน่ะก็พี่ชายก็เลยเอาผ้ามาให้แฝนแล้วก็เอาน้ำมนต์มาให้เรามาให้เรามาให้เรากิน แล้วพี่ชายก็เลยบอกว่าเออ ไม่ต้องไปละเพราะนาเหลือไม่เยอะแล้วไม่ต้องน้องไม่ต้องไปหรอก ไม่ต้องไปเดี๋ยวทำเองแล้วเราบอกเออไม่เป็นไรพี่ใน ไหนไหนก็ไหนแล้วก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็ไปเช้าหน่อยแล้วก็กลับมากลับมาเร็วหน่อยประมาณห้าโมงห้าโมงก็กลับเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ชายบอกไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไปเพราะเหลือไม่เยอะแล้วเดี๋ยวพี่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยอ่า ทำเองน้องอยู่เหอะไม่ต้องไปเออ แต่ เราก็เลยไม่ไปไอ้เรื่องนี้แม่วันมาคุยเนี้ยเนาะมันเป็นมันประสบการณ์ที่ตัวเองเนาะคนคนจะ เชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่ดราม่ากันถ้าคนชอบก็ฟังได้ถ้าคนไม่ชอบผ่านนะคะไม่ดราม่าเนาะเออแม่วันเล่าสู่กันฟังเนาะว่า เคยเจอผีมาก่อนเนาะอ่าเรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ